สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex อีกแล้วที่อำนวยความสะดวกให้พี่โอทำคลิปได้แบบสบาย ยาว long take สิบ นาทีไม่มีการตัดต่อนะครับ และนี่คือโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Hitman นักฆ่าหน้าหลอกไอ้ตรงเนี้ยพี่โอไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเลย หมายความว่านักฆ่าคนนี้หน้าหลอก คนเป็นคนที่สมควรถูกหลอก หรือว่าคนนี้เขา ไม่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 เข้าใจแต่แต่แต่ว่าพี่โอคิดว่าสิ่งที่เขาจะสื่อคือดูหน้าของเกลน พาวเวลพระเอกแต่ละหน้าแต่ละหน้าเนี่ยมันน่าจะหมายถึงหน้านี้หรือเปล่า แล้วสะกดผิดเป็นเหมือนวัยรุ่นปัจจุบันที่สะกดคำว่าหน้าเป็นหน้าด้วยตัวสะกดต่างกันนะครับ หน้าคือหน้าของเขาเนี่ยมีไว้หลายหน้าเพื่อหลอกคน เพราะฉะนั้นพี่โอเข้าใจว่าหน้าที่ถูกต้องของคำนี้น่าจะเป็นหน้านี้ ไม่ใช่ว่านักฆ่าคนนี้หน้าหลอกหรือสมควรที่จะถูกหลอก เพราะเขาคือคนที่หลอกคนอื่น เขาไม่ใช่คนที่จะถูกหลอกนะครับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ให้คิดนิดนึง ใครที่เป็นครูภาษาไทยก็ช่วยมาแสดงความเห็นหน่อย นักเรียนไม่ต้องแสดงความเห็นนะครับ เพราะว่านักเรียนก็คงไม่มีความรู้เท่าครูภาษาไทย ภาพยนตร์เรื่อง Hitman ตอนแรกพี่โอก็เข้าใจว่าเป็นหนังในจักรวาลเดียวกับเอ่อ ซามูเอล แจ็กสัน ไรอัน เรโน เพราะว่าเขามีสีดำสีแดงแล้วก็ชื่อ Hitman เหมือนกัน แต่อันนั้นเนี่ยมันมีสองภาคคือ Hitman's Bodyguard แล้วก็ Hitman Wife's Bodyguard นะครับ แล้วก็ใช้ตัวอักษรคล้ายกันมีเล่นสีสลับสีแดงแดงขาวเหมือนเหมือนกันเลย แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่หนังแอคชั่นตลกแบบนั้น เรื่องนี้พอดูไปดูมาแล้วกลายเป็นหนังดราม่าแล้วก็เอ่อเป็นหนังชีวประวัตินะครับ ดราม่าโรแมนติก สาเหตุที่เป็นชีวประวัติเพราะว่าสร้างจากคนจริงๆ คือคุณแกรี่จอห์นสัน แกรี่จอห์นสันนี่เป็นสายให้กับตำรวจที่เท็กซัสเมื่อประมาณหลายสิบปีที่แล้วพี่โอก็เจาะเวลาปีเป๊ะๆไม่ได้นะครับ เพราะดูดูหนังเพิ่งดูไปรอบเดียวก็จำไม่ได้ พอมาค้นข้อมูลก็ระบุไม่ตรงกัน แต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยถึงจะสร้างจากเรื่องจริง แต่ก็มีส่วนที่ดัดแปลงไปเยอะ อย่างเช่นสถานที่ถ่ายทำในเรื่องนี้ก็เปลี่ยนจากเท็กซัสเป็นนิวออร์ลีนนะครับ แล้วก็คดีต่างๆที่เขาต้องสวมหน้าต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อย อย่างเช่นมีคดีที่เด็กอยากจะฆ่าแม่ของตัวเอง อันนี้พี่โอขอ spoil นิดเดียวนะ ในเรื่องนี้ แต่ความจริงในเรื่องเนี่ยมันมีเด็กที่ให้ค่าจ้างเป็นเกมคอมพิวเตอร์ เป็นเงินสามเหรียญ เป็นเอ่อ ของสะสมของเด็ก แล้วต้องการให้ฆ่าเพื่อนที่เป็นรูมเมทอันนั้นมัน มันก็เป็นเรื่องที่คุณแกรี่เอามาเล่าให้ทีมงานฟัง แต่แต่เขาไม่ได้เจอตัวกันนะครับผลงานกำกับเป็นของริชาร์ด ลิงเลเทอร์ซึ่งเขาไม่ได้เจอตัวจริงกับคุณแกรี่จอห์นสันเนื่องจากว่าก่อนที่หนังจะฉายไม่เท่าไหร่แกรี่จอห์นสันตัวจริงก็เสียชีวิตไปนะครับช่างน่าเสียดายเหลือเกินเรื่องนี้เดิมทีก็ตั้งใจว่าจะลงใน Netflix นะครับก็ในอเมริกาอาจจะลง Netflix ก็ได้แต่ว่าในส่วนต่างๆของโลกรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยเข้าฉายโรงภาพยนตร์จากการจัดจำหน่ายนำเข้าของมงคลเมเจอร์ต้องขอขอบคุณมากที่นำเข้าหนังดีขนาดนี้นะครับดีถึงขนาดในเว็บมะเขือเนี่ยเห็นไหมนักฆ่าขวัญใจมหาชนตึงจัดซัดคะแนน Rotten Tomatoes สูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พิมพ์โปสเตอร์แต่ในขณะที่พี่โอกำลังทำคลิปเนี่ยคะแนนในเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็คะแนนในส่วนของประชาชนก็สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เฉพาะเว็บมะเขือนะในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่พี่โอติดตามประจำเนี่ย นักวิจารณ์ให้สูงถึง แปดสิบสอง เต็มร้อยโดยเฉลี่ยส่วนคนดูก็สูงถึงขั้น เจ็ด เจ็ด เต็ม สิบ เจ็ดจุดเท่าไหร่ไม่รู้เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยเรียกว่าสูงมากๆทั้งสี่สถาบันให้ต่ำสุดคือ เจ็ด นี่คือไม่ใช่น้อยนะครับหนังมีความยาวไม่ถึงสองชั่วโมงอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีโดยประมาณห้าสิบห้าหรือห้าสิบสามนี่แหละเป็นประเภท ชีวประวัติประวัติศาสตร์เพราะว่ามันสร้างจากเรื่องจริงถึงจะแม้จะบิดเบือนเยอะแต่ว่าเพื่อความเป็นภาพยนตร์อันนี้เราไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ตอนแรกที่คิดว่าจะเป็นแอคชั่นตลกมันไม่ใช่มันเป็นดราม่าโรแมนติกเพราะว่าในส่วนของเรื่องการหลอกนี่เขาไม่ได้เน้นเท่าไหร่เขาเน้นแค่รายละเอียดแต่ส่วนที่หนังเรื่องนี้ตั้งใจนำเสนอจริงๆก็คือความรักระหว่าง ลูกค้าคนหนึ่งกับคุณเกลนพาวเวลกับแกรี่จอห์นสันที่เกลนพาวเวลแสดงนี่แหละคนนี้ลูกค้าเป็นคนที่จะมาใช้บริการนักฆ่าด้วยเหมือนกันคือคุณเอเดรียอาโจนานะครับพี่โอเคยจำได้จากเรื่องมอร์เบียสส่วนเกลนพาวเวลนี่คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งว่ามาจากไหนบ้างมาจากเรื่อง Top Gun Maverick ไม่ได้บอกแต่ก็บอกตอนต้นปีก็มี Anyone But You นะครับแล้วก็อีกเดือนข้างหน้าก็จะมีเรื่อง Twister หลุดซะแล้วเดี๋ยวขอแปะนิดนึง คือโปสเตอร์นี้เขาทำดีมากครับเป็นโปสเตอร์พลาสติกพี่โอกลับมาจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทนะครับขอบคุณสาขาสุขุมวิทมากตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปที่นั่นแหละแต่ว่าวันนี้ติดดูหนังเรื่องจันดูแชมเปี้ยนก็เลยทำคลิปเรื่องนั้นไปก่อนเพราะว่ามันติดตาสดๆแล้วก็อีกอย่างเรื่องนั้นไม่มีโปสเตอร์ทำยากกว่าเรื่องนี้ได้โปสเตอร์มาทำง่ายกว่าแล้วก็มีข้อมูลที่พี่โอจะพูดจะเรียบเรียงมากกว่าแล้วโปสเตอร์เป็นโปสเตอร์พลาสติกซึ่งกันฝนขากลับติดฝนด้วยนะครับโดนฝนไม่เป็นอะไรเอามาคุยต่อได้ เป็นหนังที่สนุกมาก เนื้อเรื่องก็กล่าวถึงชีวประจำวัน ซึ่งมันมีการบิดเบือนพอสมควรอย่างที่ว่าเขาเดิมทีก็เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสอนเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยา สอนเรื่อง id ego super ego อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราในอดีตตอนเด็กๆเราก็เรียนเหมือนกัน แล้วก็สอนเรื่องเหมือนเหมือนกับเป็นคนที่ดูคนออก เป็นคนที่อ่านคนได้ เป็นคนที่หาทางกล่อมคนด้วยวิธีการต่างๆได้ แล้วทีนี้สายของตำรวจคนหนึ่งเกิดมีปัญหา เขาก็เป็นสายให้ตำรวจคนนั้น หน้าที่ของเขาก็คือ Hit Man ก็คือนักฆ่านี่แหละ ไปสมมุติอุปโลกตัวเองว่าเป็นนักฆ่า เมื่อมีสายสืบของตำรวจบอกมาว่าใครต้องการจะวางแผนฆ่าใคร ต้องการจะจ้างนักฆ่า เขาก็สวมรอยไปเป็นนักฆ่าคนนั้น แล้วก็ทำให้คดีนั้นไม่เกิดขึ้น แต่ความพยายามฆ่ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ร้ายแรงถึงขนาดฆ่าแล้วอันนี้มันดูคล้ายๆ Minority Report นะ เหมือนกับว่าเป็นคำทำนายว่าใครจะฆ่า แล้วก็ไปจับคนนั้นมาลงโทษซะก่อน แต่อันนี้คือมันมีความพยายามเกิดขึ้นในหัว มีการวางแผน มีความตั้งใจเรียบร้อยแล้ว แต่โชคดีที่ว่ายังไม่ถึงขั้นฆ่า เพราะฉะนั้นความผิดความอะไรมันก็ทุเลาลง พี่โอก็แอบเป็นห่วงนะว่าเมื่อคนนั้นพ้นผิดขึ้นมา เพราะว่าความผิดมันเล็กน้อยไง แค่พยายามแต่ยังไม่ได้ทำ เมื่อออกจากคุกมาแล้วจะมาตามล่าคุณแกรี่นี้หรือเปล่า แต่ก็คุณแกรี่แกก็อายุยืนมาจนถึงขั้นเสียชีวิตก่อนหนังจะฉายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แสดงว่าไม่มีปัญหาใดๆ เรื่องการบิดเบือนในเรื่องนี้ที่จริงอันนี้เยอะไปนะ ไม่ต้องคือใส่รายละเอียด แล้วก็คือพยายามจะเสนอหน้าครับ เสนอหน้าจริงๆ หน้าหน้าแต่ละหน้าเนี่ยเนี่ยอ่ะมาใกล้ๆก็ได้ หน้าแต่ละหน้าอันนี้คือหน้าจริงนะครับ หน้าจริงของพระเอกที่เป็นตัวแกรี่จริงๆ แล้วก็หน้าแต่ละหน้าที่จะเอาไว้หลอกพวกโจรพวกคนที่วางแผนจะฆ่าคนนะครับ ก็ใส่รายละเอียดมาตรงบางทีบางทีพี่โอ๋ก็ว่ามันมันเยอะเกินไปแล้วมันก็น่าเบื่อ เพราะว่ามันมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่ ถ้าถ้ามีมุกต่างๆค่อนข้างเยอะ ที่จริงเราดูให้มีเยอะก็ได้นะ แต่ว่าเราดูหนังของคนหลายหน้ามาเยอะแล้วนะครับ พี่โอดูตั้งแต่ The Saint Val Kilmer แล้วก็ Jack Gunn Bruce Davis มาจนถึงเอ่อคนที่มีหลายบุคลิกอย่างเอ่อ เจมส์แม็กอวอยเรื่อง Split อะไรประมาณนี้ รวมถึงจักรวาลมาเวลก็เหมือนกันจักรวาลมาเวลเนี่ย Doctor Strange พหุจักรวาลก็มี Doctor Strange หลายหน้า แต่นั้นมันยังหน้าพิมพ์เดียวกันไง คล้ายๆกัน ก็เป็นว่าอย่างพวก Spider-Man in the Spider-Verse เอ่อเอ่อ Spider-Man เวอร์ชันต่างๆ อันนี้มันคนหลายคนเล่นไม่ได้ ต้องนึกเป็นเรื่องอื่นๆ เอาเป็นเรื่องในพหุจักรวาล อ่า อันนี้ดีกว่า Everything Everywhere All at Once อันนี้ไม่ใช่ Marvel นะครับ เป็นของ เอ ทเวนตี้โฟร์ ที่มิเชลโยหรือว่าคีฮุยควน หรือเจมี่ลีคาติสมีหลายหน้าหลายบุคลิก อันนั้น เราเราได้ดูหนังประเภทนี้จนชินแล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ตื่นเต้นกับตรงนี้นะครับแต่ว่าคนที่ชอบเขาก็ชอบแหละแล้วสิ่งที่พี่โอไม่ชอบอีกแค่อย่างเดียวในหนังคือคือเขามีศักยภาพที่จะกล่อมคนต่างๆได้ทำไมเขาถึงต้อง ทำตามจุดประสงค์ของตำรวจว่า สุดท้ายก็ต้องให้คนเหล่านั้นถูกจับทั้งๆที่เขาหาทางออกให้คนเหล่านั้นเปลี่ยนใจไม่ฆ่าคนได้ซึ่งเขามาทำกับนางเอกคนนี้นะครับแต่เขาไม่ทำกับคนอื่นดูอย่างคดีที่น่าเสียดายก็คือคดีที่เด็กวางแผนฆ่าแม่หรือเด็กฆ่าเพื่อนนั่นแหละ ซึ่งเขาสามารถโน้มน้าวได้ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กมันเกรียนเกินไปก็ได้นะและอีกอย่างหนึ่งคนนี้เป็นผู้หญิงที่เป็นสเปคก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เขารู้หน้าที่ไงแต่ว่าอันนี้คือการการที่มาบอกคนนี้ว่าอย่าฆ่าเลยแสดงว่าเขาทำผิดหน้าที่อันนี้ก็ อาจจะเป็นกรณีเฉพาะก็ได้นะครับตรงนี้แต่ว่ามันก็ทำให้เกิดเรื่องราวความรักโรแมนติกแล้วเรื่องมันซับซ้อนตรงนี้พี่โอจะไม่สปอยแล้ว เพราะว่ามันบังเอิญมีคนที่รู้จักของคนทั้งคู่แล้วผู้ชายที่ผู้หญิงคนนี้จะให้ไปฆ่าก็มารู้เห็นการคบหากันของคู่นี้แล้วคนในสายงานก็มาเจอพระเอกนั่นแหละทำให้เรื่องราวมันลุกลามใหญ่โตแต่สุดท้ายเรื่องมันจบ ตรงนี้เป็นข้อเสียของที่พี่โอไม่ชอบมันจบไม่สวยนะครับในเมื่อตัวจริงคุณแกรี่จอห์นสันเขามีประวัติว่าเขาเป็นนักฆ่าปลอมไม่เคยมี การฆ่าคนมาเลยในชีวิต แต่ในหนัง กลับ ไปบิดเบือนประวัติศาสตร์ของเขาซึ่งอันนี้คนที่ดูหนังแล้ว อาจจะไม่ชอบในจุดนี้ของจุดเดียวกับที่พี่โอไม่ชอบก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาให้คะแนนเก้าเต็มสิบ แปดอะไรเนี่ยพี่โอขอหักแต่ว่าความดีมันก็มีนะคือแรกๆมันก็น่าเบื่ออย่างที่อาจารย์ว่านะครับอาจารย์พิมพาแฟนคลับของเราว่า แต่หลังๆเนี่ยมันถึงจะสนุกก็สรุปว่ามันจะมันจะต้องปิดคลิปแล้วล่ะ สรุปว่าพี่โอให้แปดเต็มสิบพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับโปสเตอร์ไม่ยอมอยู่กับเราแล้วเพราะมันหนักมันไม่ใช่กระดาษมันเป็นพลาสติกพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้สัปดาห์นี้พี่โอคุยเป็นคลิปของหนังที่เข้าสัปดาห์นี้และสัปดาห์ที่แล้วครบหมดแล้วนะครับแล้วก็คงจะทยอยลงคลิปสั้นแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวจะเป็นอะไรบ้างก็โปรดติดตามช่องนี้ต่อไปนะครับทั้ง YouTube TikTok และ Facebook โอเคนิติเทพขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะไหนๆก็ลงมาแหละ ปิดตรงนี้เลย นักฆ่า หน้าหลอกเอ้า